ส,สายถลมไส้เขาารายแกาแล็กซี่ดีคอนแทคเอ็กซ์ X, บำรุงฟื้นฟูปกป้องเพื่อดวงตาสวัสดีครับผมขอาายกาแล็กซี่ครับอดีตแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์เบนทัมเวทป้องกันมาแล้ว10 ก้าไฟไม่เคยแพ้ใครนอกจากเมียเห็นไหมครับชนะนอกถึง16ครั้งชนะคะแนน3าครั้งไม่แพ้ใครเลยนะครับตอนนี้มาเปิดค่ายมวยเขาทรายกลเล็กที่มวยไทยยิมอยู่ที่4ี่แยกลาดพร้าวรัชดาตึกธนกรรชั้น3นะครับคนเรานะครับอายุมันเริ่มขึ้นเลขหกแล้วมันก็ต้องมีปัญหามากงเมื่อก่อนมันไม่มีนะครับตอนชกมวยอยู่ตอนได้แชมป์ตอนอายุยี่บ้านะครับได้แชมป์ตอนนั้นนะครับสายตานี่เป็นเลิศด แต่พอหลังจากเลิกโชคมวยมาแล้วพอขึ้นเลขหกนะธรรมดาครับมนุษย์นะคนเราอะสายตามันก็เริ่มพลับพล่าเริ่มไม่ค่คยดีมองไม่่คยชัดอะไรเงี้ยก็เริ่มมีตัวช่วยมีมือถือนะครับพอเราเซิร์ชเข้าไปแค่นั้นนะครับเราก็ปึ้งเดียวตัวนี้นะครับดีคอนแทคเอ็ X, กกองสีทองบำรุงสายตาโดยเฉพาะนะครับพอเราเริ่มทานมาหนึ่งกอง มันรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นเห็นชัดขึ้นมองอะไรก็ใสขึ้นเป็นลําดับนะครับเอ๊มันเข้าท่าแฮะต้องทานไปเรื่อยๆแล้วล่ะแน่นอนคือความชัวของเราต้องดูแลบํารุงสายตาไปตลอดนะครับเราก็เริ่มต้องการตัวนี้เป็นตัวช่วยเป็นสิ่งสําคัญที่ดีที่สุดครับทานง่ายๆนะครับเลือกทานเวลาไหนก็ได้แค่ทานวันละ1เม็ดแค่นั้นครับถ้าไม่มีอาการใดๆก็ทานได้เหมือนกันครับ เพราะว่าอาหารเสริมตัวนี้เป็นบำรุงสายตาเราโดยเฉพาะอยู่แล้วถ้าหยุดทานแล้วรับรองว่าไม่มีผลอะไรนะครับเราทานมันก็ยิ่งดีนะครับเพราะดวงตาของเรานะมีคู่เดียวรับรองปลอดภัยมีอยอยแน่นอนครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ d n w platform และดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Google Play <c oughs> วันนี้พบกับคุณเปิ้ลดีคอนแทคนะคะเปิ้ลจะพามาพบกับ คุณพี่ท่านหนึ่งที่มีปัญหาทางด้านดวงตาขณะนี้ตาข้างขวาได้บอดสนิทไปแล้วนะคะเหลือข้างซ้ายอีกข้างหนึ่งก็ยังเป็นต้อหินอยู่แล้วก็มีอาการที่จําเป็นจะต้องได้รับการดูแลฟื้นฟูด่วนมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่แดงคะปลีพันคอนแทคผมตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหินข้างขวานี่มันก็มองไม่เห็นไปแล้ว ๋อข้างขวามองไม่เห็นไปแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือข้างซ้ายค่ะแล้วก่อนหน้านั้นเป็นอะไรมาก่อนคะตาเป็นอะไรมาก่อนมันเป็นทั้งต้อกระจกต้อหินต้อกระจกพาพามาหมดแล้วอ๋อต้อกระจกพาแล้วเรากลับม,มาเป็นต้อหินอ๋อเป็นต้อหินซ้ำทั้งสองข้างเลยไหมคะทั้งสองข้างแล้ว ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงคะตาข้างขวาถึงมองไม่เห็นไปแล้วอะค่ะมันตาข้างขวามันทีแรกจะผ่านี่มันไม่มีคิวผ่าช่วงโควิดด้วยสุดท้ายมันก็บอดอบอดสนิทแต่ตอนนี้ข้างซ้ายยังเห็นอยู่ใช่ไหมคะข้างซ้ายยังยังเห็นอยู่ก่อนที่จะกินมีคอนแทคการมองเห็นเป็นยังไงคะมันก็มองมัวเวลาเราดูทีวีนี่มันจะผ่ามัวค่ะหลังจากได้รับ ได้กินไอดีคอนแทกเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นจากน้ําตาน้ําตาไหลคันหัวตาคันหัวตาปวดตามันก็เริ่มดีขึ้นค่ปวดตาน้ำตาไหลดีขึ้นดีขึ้นค่ะการมองเห็นเป็นยังไงคะเวลาดูทีวีดูการมองเห็นก็เห็นชัดขึ้นกว่าเก่าการมองเห็นเห็นชัดขึ้นนะคะพี่แดงลองบอกกับท่านผู้ชมสิคะว่ายืนยันว่ากินดีคอนแทคจริงๆผมกินดีคอนแทคจริงๆครับ กินก็ได้ผลนะตาหลังจากตาตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหินเนี่ยพอแล้วตอนนี้ก็ต้อกระจกก็ไปผ่ามาแล้วแต,ต่ตอนที่เป็นต้อหินเนี่ยแต่พอได้ได้รับผลิตภัณฑ์ไอ้ดคอนแทคเนี่ยกินก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นมองชัดขึ้นดูหน้าจอทีวีมันก็สว่างขึ้นแล้วอาการคันตาน้ำตาไหลเป็นยังไงคะการคันหัวตาน้ำตาไหลแล้วปวดเบ้าตา มันกระลดลงอาการที่คันหัวตาน้ำตาไหลปวดกระบอกตาเบ้าตาตอนนี้หลังจากที่รับประทานดีคอนแทคแล้วท่านไหนที่มีปัญหาเรื่อง <c oughs> เกี่ยวกับสายตาดวงตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นต้อกระจกและเป็นต้อหินเหมือนอย่างพี่แดงนะคะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีคอนแทค X นะคะตัวนี้จะช่วย ฟื้นฟูและก็แก้ปัญหาดวงตาที่ท่านเป็นอยู่ต้องการรับคำปรึกษาเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะคุณเปิ่นยินดีให้บริการวันนี้เปิ่นกับพี่แดงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับประสบการณ์ของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะซึ่งใช้แล้วเห็นผลนะคะก่อนที่เราจะถามความรู้สึกของคุณวัดเรียกลุงวัดแล้วกันนะคะแล้วก็คุณป้าแมวเนาะอยากถามความรู้สึกของป้าแมวก่อนว่าในวันที่สามีเนี่ยหมอบอกว่าจอประสาทตาเสื่อมตาจะบอดแล้วมองไม่เห็นแล้วเนี่ยป้าแมวรู้สึกยังไงก็คุณหมอบอกไม่มีโอกาสที่จะหายก็เสียใจแต่ก็ไม่พูดนะจะบอกไม่ปไปไล่จะรักฉันจะรักษาให้หายก็จะบอกอย่างนี้แต่จริงๆในใ,นใจเนี่ยคือน,น้ำตา ล่วงอ่ะ่ะก็บอกเขาว่าไม่เปนกักหรอกฉันจะรักรักษาเธอให้หายก็กไปกันเรื่อยทุกที่เสร็จแ,แล้วก็มาอยู่บ้านกนหลายวันแล้วคนก็บอกว่าเขารู้กันไงเขาบอกตายแล้วยังแมวเลี้ยงผัวตาบอดแอดถามว่าเสียใจไหมเสียใจมากคิดว่าเขาไม่หายแต่รักษารักษาไปจนเขาดีขึ้นนะค่ะใจชื้นแล้วก็ร้องไห้นะร้องไห้ก็ได้ดีคอนแทคนี่แนะีะที่ว่ามันมเริ่มดีขึ้นตอนพอดีคอนแทคครับ แต่ถามว่ารู้สึกเสียใจไหมเสียใจมากเพราะว่าก็คือเสารักนหนะมันคือหมดเลยเราก็ทําอะไรก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็บอกไม่เป็นไรต้องหายก,ก็พยายามก็มาได้ตัวนี้แหละก็ถึงได้หายแล้วก็ดีขึ้นก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็เสียใจมากเลยแหละออหลายคนนะคะ มีความกังวลว่าจะใช้ได้ผลจริงไหมจะเห็นผลจริงไหมในวันที่เราตาเนี่ยมันแทบเรียกว่าจอประสาทตาเสื่อมนี่คือตามองไม่เห็นนะคะมันบอดไปเลยนะ,ะแต่ยังไม่ได้เป็นถึงขั้นที่ว่าจะฟื้นฟูไม่ได้ในวันที่ป้าแมวเนี่ยคาดหวังไหมคะว่าการก็ไม่ไม่คาดหวังทลายรอรกนะเพราะว่าคุณหมอเขาจะบอกว่าเป็นอย่างนี้ทําใจได้เลยจะไม่มีโอกาสหายก็เขาต้องไปด้วยทุกครั้งราะจะต้องจุ่มือคือ จะต้องจุงมือเขาเดินไงไปตรงนี้เรายังไปได้แล้วพอไปถึงตรงนั้นคุณหมอพูดซึ่งเราจิตตกมากก็ไม่มีโอกาสไม่มีไม่มีมมโอกาสที่ว่ากําลังใจเราไม่มีเลยหมอพูดไม่ให<ต>้กำลังใจเลยแต่เราจะให้กําลังใจลุงอะว่าไม่เป็นไรจะรักษาให้หายแล้วเราก็บอกอเขาบอกไม่เป็นไรจะ จะรักษาให้หายจนได้แหละจริงๆแล้วอะ่ะเปอร์เซ็นต์ไม่มีเลยแต่ก็หายก็ดีใจมากแหละก็บอกขอแค่ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ต้องเราไม่ต้องดูแลก็ก็พอแล้วอะ่ะค่ะในวันที่นะคะเสาหลักของครอบครัวมองไม่เห็นและอาชีพหลักก็คือการขับรถนะคะเพื่อเพื่อ<ๆ>นำไรายได้เข้าสู่ครอบครัววันนั้นป้าแมวรู้สึกว่ามันเหมือนหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วป้าแมวแล้ว แทนที่เราจะไปทํางานได้เราก็ต้องมาดูแลสามีไม่ได้เลยค่ะวันนั้นก็คือคิดอย่างเดียวว่าอะไรก็ตามที่ทําให้มันดีขึ้นเราเราก็พยายามต้องทำทุกทยอย่างจนท้ายที่สุดมาเจอดีคอนแทคนะคะในวันที่ตาของลุงวัดมองเห็นขึ้นป้าแมวรู้สึกยังไงคะก็ดีใจมากเลยดีใจมากมากเลยเขาขับรถได้เขาอะไรได้ก็พอแล้วก็ก็หวังแค่นั้นเอง ต่เขาก็ดีเกินคาดเขาขับไปไหนนั่นไหนได้หมดเลยด,ดีกับครอบครัวก็แมวกับลบุงวัด้ว้นนะคะอยากให้ป้าแมวฝากนิดนึงว่าหลายคนค่ะเคยติดต่อโทรเข้ามาถามนะคะว่าดีคอนแทคเนี่ยป้าไม่ได้กินเองนะฉันไม่ได้กินเองนะแบนเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ท้ายที่สุดเขาก็ไม่ตัดสินใจนําไปรับประทานอยากให้ป้าแมวฝากนิดนึงค่ะว่าการคือตจจัดสินใจเรื่องนี้คือบางบางครั้งเราทุกคนไม่อยากเสียตังค์ไม่มีตังค์แต่เราก็ต้องมีเพื่อให้เขาหายเราก็ต้องมีซื้อให้เขากินอะ พอเขากินเขาดีขึ้นดีขึ้นก็ก็กินไปเลยถ้ากินนิดน,น,นหน่อยๆผลมันจะไม่ออกมาไงน,นี่ให้เขากินจนจนเขาดีแต่ถามว่าหมดตังค์เยอะไหมก็คือก็เยอะเหมือนกันแต่เราก็ต้องต้อง<ก>ยอมอะประมาณ3,000 3,000กว่าบาทได้ กจนจนกว่าที่จะมองเห็นที่ซื้อยากินที่ที่ที่ซื้อดีคอนแทคกินแต่ตามโรงพยาบาลอันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยยาให้มาก็ไม่มีผลอะไรเลยคือคือสามหมื่นเนี่ยหมายถึงว่ากินต่อเรื่องมาเฉพาะดีคอนแทกกินต่อเนื่องนั่นแหลของฟรีแล้วครับ ขายไดังก็หกกล่องอออแรกแล้วครับครอบครัวป้าแมวกับลุงวัดวันนี้เราขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวดีคอนแทคนะคะซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให,ให้หลายๆคนที่ต้องต่อสู้กับการมองเห็น36,000บาทกับการรับประทานดีคอนแทควันนี้สิ่งที่ได้แถมมาคือตามองเห็นสุดยอดมากๆเลยนะคะสําหรับประสบการณ์ของครอบครัวนี้นะต้องขอขอ,ขอบคุณมากๆค่ะก็อยากให้อ่าถือดีคอนแทคนิดนึงนะคะอ่าแล้วก็นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะดูประสบการณ์นี้ไว้นะคะว่าในวันที่เราต้องเสียเงินเราอาจจะเสียดายแต่ในวัน<ะ>ที่เราเสียการมองเห็นเราทั้งเสียใจและสูญเสียนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะทําให้อนาคตของลูกหลานเราเนี่ยจเจริญก้าวหน้าเพราะเขาต้องมาดูแลใช่ะะแต่พอตาเห็นก็ทําเงินได้เยอะมากกว่าสามหมื่นหลาย ไหลเป็นร้อยเท่าแล้วค uh ่ะคือที่กลับมาทํางานได้ตามปกติใช่ไหมคะใช่ทำได้ทุกอย่างทําได้ทุกอย่างหาเงินได้อะวันนี้เสียดายไหมคะเสียดายเงินใหม่เียอ๋อไม่ไม่เสียดายที่หมดไปแล้วไม่เสียดายเพราะได้คืนมาเยอะกว่าได้คืนมาเยอะกว่างวัดเข้าตาหาแล้วก็ทําเงินได้ก็ช่วยเราได้เยอะเยอะมากจ้ะเยอะมากนะคะขอบคุณ ลวงวัดกับป้าแมวอีกครั้งหนึ่งจริงๆค่ะว่าวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องการฟื้นฟูเราไม่ใช่แค่ให้ตากลับมามองเห็นแต่เป็นการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตภายในครอบครัวด้วยอยากให้ทุกท่านนะคะดูประสบการณ์ของหลวงวัดกับป้าแม่เพื่อเอาไปเป็นแนวคิดในการดูแลตัวเองวันนี้ดีคอนแทคบอกได้เลยว่าเยี่ยมจริงๆค่ะค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนําชื่อแล้วก็อายุนิดนึงค่ะแม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุแ2ดติดเป็น ต้อกระจกก่อนหน้านี้ค่ะคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทกอะค่ะก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็นถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บเจ็บคันคันน่ะ,ะมันม,มีมีการเครืองแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่หแต่พอมามาทานนี้ก็คือได้ผลค่ะ,ะได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือ แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะคือว่าได้แสงสว่างขึ้นเยอะก็ภูมิใจที่จะไม่ต้องไปผ่าตัดได้ทานี้แล้วก็คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะใช่ไหมคะอยากจะไปตัดแว่นแต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้วมันมันหมด สายตาหมดสายตาท่านันไม่สามารถจะตัดได้ไดไดมามานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหล,ลานหลานลูกก็บอกว่าก็าไปได้ตัวยาอันนี้มาก,ก็อาเบอร์มาให้ก็ติดต่อทางนี้ก็คือว่าแม่ไม่ต้องไปผ่าแล้วต่อไปเนี้ยดีมากมมได้ได้ดีมากๆเลยค่ะ,คะ พอได้ทานไปนะคะ,ะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ <ไป S 1> หมอกหมอกก็จางลงค่ะตาผ้ามัวก็มองเจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะจะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้วคือจะคือจะใช้ตัวนี้เรื่อยๆไปค่ะวันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะแล้วก็ประทับใจในสินค้าดีคอนแทคเรานะคะวันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ มั่นใจมากเลยค่ะคาาทานแล้วได้ปลอดภัยมาก,ากคือมันจะเกี่ยวกับว่าความดันด้วยความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะจะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ยแม่ซื้อบุญรักอายุเจสบอปีแม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ซัด มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะมีน้ำตาไหลน้ำตาหัวาตานิคันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบค่ะแล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆดำแมงวีใช่ไหมคะจ้า,ะะจาเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนมะเรงวีแล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไปอาการเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะคะ่ะคุณแม่มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก เพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากมันหายไปเลยไม่มีอาการเหมือนเดิมแต่<า>แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้ะ ก็คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคแล้วก็ประทับใจนะคะการมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาผ้ามัวแพ้แสงน้ำตาไหลก็หายไปค่ะเราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะต้อกระจกค่ะมีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกันผมชื่อนเะจริญสึกศรีอายุ82ปีครับค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตาตาฟ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นขับรถไม่ได้ครับตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะใช่ครับใช่ครับหลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทกไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ใยมันก็หายไปนะฮะ ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับค่ะตอนนี้นะคะ<อ>คุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใหญ่ที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะ,ค,ะคุณพ่อหายครับหายหมดค่ะคุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ,ะก็สบายดีขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับก็ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ คุณพ่อมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีคอ t a c t เราทานแล้วปลอดภัยค่ะครับไม่มีผลข้างเคียงเลยครับค่ะ,ะคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอ t a c t ไปแล้วนะคะรู้สึกว่ามั่นใจนะคะค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ได้ลองทาน D ีคอ t a c t ดูนะคะที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะคน้ําตาไหลเป็นต้อนะคะหรือมีอาการนะคะเป็นวุ้นในตาเสื่อมค่ะสามารถทาน D ีคอ t a c t ได้เลยนะคะค่ะสนใจนะคะสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ